เลือกก่อนให้เลือกก่อนนะ เลือกได้ครับเลือกได้ เลือกไม่ได้นะครับ ครับขึ้นเมืองมั่งได้ครับได้
เรามันสวยไหนนะ
การรอน้องไม่ไรอยากเอ็น
อ่านี่ใกล้กับผมแล้วเนี่ย
เดียวนุ่ม
อันนี้ใกล้กับผม
แต่พอโลลอยแบนที่ปลาครับ
ใครล่ะนึกพวกใครล่ะพวกเด่นอ่ะ
นั่นน่ะ
เอ้พวกเรามึงจะไม่ได้เหรอ
อะไร
นี่กูลาเล่นเวลาเวลา
เออเดี๋ยวก่อนหลังมานี่นะเดี๋ยวนะได้เม็ดก่อนนะ วันก่อนเอาไม้ปูรอยหนึ่งเบอร์ ใกล้ได้มึงอย่าเล่นมานานไม่มีอะไรจะใกล้ไม่ได้ มึงเดินก่อนนะไม่เดินดี
ที่คานเบอร์
อย่าการ ได้พวกร่างนานถึงน้ำตาลืมการได้ก็
เอาโพดหวานหวานค่ะเร็วค่ะนี่คือเจ็บนี่ค่ะ
ได้ก้องร้อนไหมคะเดี๋ยวค่ะ เอาได้ครับไปของน้องร้อนยี่สิบบาทขอบคุณมากนะคะ ของน้อง ไอ้นี่ร้อยห้าสิบบาท